สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนเนาะมาพบมาพ้อกับช่องน้องไซลาบ่าวOK คนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้องไซลาบ่ได้กินข้าวเนาะตอนเย็นบ่าวOK สิได้เมนู เพิ่นว่าเป็นหอยแมงภู่เพิ่นน่ะลองบ่เคยกินบ่เคยได้กินจักเทื่อพี่น้องลองมากินเบิ่งเนาะ ว่ามันสิแซ่บจั่งใดสวัสดี สวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยครับ และก็สำบายดีพี่น้องฝั่งลาวนำเด้อ กับคนที่ใช้แรงงานกับบ่าวOK คือกันเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆไปนำกันกับน้องไซหลาบ่าวOK อยู่ต่างแดนพี่น้องน้ำจิ้มรสเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆ แซ่บเลยพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อนี้เขาว่า หอยแมงภู่นะ อร่อย หอยแมงภู่หอยแมงแคง อร่อยมาก อร่อยสุดๆ พี่น้องกินข้าวตอนเย็นยังเนาะ พี่น้องฝั่งไทยพี่น้องหรือว่าพี่น้อง ฝั่งลาวเนาะผู้ใช้แรงงานคือกับน้องไซหลาบ่าวOK สปปลาวเนี่ย ไปกินข้าวยัง เห็นบ่ เห็นบ่ล่ะ ปตาแสบบ่ เต็มถาดหน่อยพี่น้องเอ้ย หลาย บ่าวOK ซื้อมาต้มเอง คักบ่ล่ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวOK สีทะลึ่งนิดนึง พี่น้องไปมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามน้องไส้หลาบ่าวเคคนเก่าคนเดิมนำเนี่ยเด้อครับ ฝากติดตามช่องน้อยๆแบบว่า เฮายังเป็นคนที่บ่แม่นคนดังเนาะว่าอีกอย่างก็บ่มีคนรู้จักพี่น้องต้องฝากพี่น้อง ติดตามนำเนี่ยเด้อ พี่น้องฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องอยู่พี่น้องฝั่งลาวเนาะ พี่น้องฝั่งลาวคือกันน่ะ ฝากติดตามนำแหน่เด้อ น้องไชลาเขากราบพระคุณ ผู้ที่ติดตามน้องไชลาบ่าวเคสปปลาวเนาะ เพิ่นมีน้ำใจต่อบ่าวเค ปลาแซ่บบ่พี่น้อง ขอโทษขอไว้พี่น้อง พอดีโทรศัพท์มัน แซ่บเลยพี่น้อง บ่ต้องกินข้าวมันกินเมิดทานนี่ถือว่า เก่งแล้ว โอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอจบ เพียงด้วย หอยแครงพี่น้อง ไว้มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนั่นหน่อยเด้อ เป็นแรงใจกับให้น้องไซหลาบ่าวโอเคสปปลาว ขอจบด้วย หอยแครงพี่น้อง กล่าว สวัสดีครับ พี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวนำเด้อที่อยู่ต่างแดนเด้อ อยู่หรือว่าอยู่ประเทศนอกอยู่อเมริกาเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอยู่ เยอรมนีพวกนี้เนาะ โอ้ยหลายๆประเทศเนาะพี่น้องหลายมากคงบุกครบ ต้องขอโทษขอไว้นำเด้อเขากล่าวสว่าคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำบายดี